ทุกคนต้องมองเป้าหมายเพื่อประเทศชาติ อย่าเอาความรู้สึกส่วนตัวมาเป็นที่ตั้งแล้วทำให้งานของประเทศชาติเสียหาย ก็สวัสดีครับ ผมชื่อนพพรนะครับ นามสกุลกีรติบรรหารนะครับ ก็ปัจจุบันก็ทำงานเป็นผู้บริหารอยู่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะครับ แล้วก็มีความสนใจสะสมเหรียญกษาปณ์เหรียญที่ระลึกมากว่า สี่สิบ ปี เท่าที่จำได้เนี่ยผมเริ่มสะสมจากแสตมป์ก่อนนะครับ ตั้งแต่สักอายุ เจ็ดแปด ขวบ แล้วก็มาเริ่มสะสมเหรียญจริงๆเนี่ยก็สักเกือบสิบขวบละ เหตุผลหลักก็คือคุณพ่อ คุณพ่อเนี่ยท่านมีการเก็บสะสมเหรียญ แต่ยุคนั้นท่านก็จะเก็บสะสมเหรียญอเมริกันนะครับ เนื่องจากว่าท่านมีโอกาสทำงานร่วมกับคนอเมริกันก็จะได้ทิปเป็นเหรียญอเมริกัน แล้วก็เริ่มมีเหรียญจีน เหรียญมังกร เหรียญวังซื่อไข่นะครับ ก็เริ่มจากจุดนั้นทำให้ผมรู้สึกว่าเออเหรียญมันก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจ คุณพ่อก็เริ่มพาเราไปแหล่งที่มีการขายเหรียญนะครับ แหล่งแรกๆเลยก็คือสนามหลวงนะครับ ก็พาผมไปเดินทุกวันอาทิตย์ เราไปในสนามหลวงเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีร้านค้าที่ขายเหรียญที่หลากหลายนะครับ ตั้งแต่เหรียญต่างประเทศแล้วก็เหรียญไทย เราก็มีโอกาสที่ไปเดินดูนะครับ แล้วก็สิ่งที่เราพบคือความเป็นเหรียญไทยเนี่ยมันมีความง่ายในการที่จะค้นคว้าหาประวัติศาสตร์ คือเล็กๆผมก็ชอบเรื่องประวัติศาสตร์อยู่แล้วนะครับ ก็เป็นจุดเริ่มต้นว่าเออเหรียญไทยน่าจะตอบโจทย์เราในแง่ของการสะสม แล้วเราสามารถเรียนรู้และศึกษาไปได้ด้วย เหรียญแรกเลยที่ผมประทับใจและได้มาครอบครองนะ หลักๆก็เป็นเหรียญตราแผ่นดินรห้านี่แหละครับ หนึ่งบาทรศหนึ่งสองศูนย์ ซึ่งยุคนั้นเราก็ไม่รู้หรอกว่ารศแพงไม่แพงช่วงแรกๆเล่นก็มีรศไม่มีรศหลังจากที่ได้ไปเดินได้ไปคุยกับพี่ๆนะครับ คุณลุงคุณอาที่เป็นนักสะสมเนี่ย ท่านก็เริ่มเล่าให้ฟังว่าเหรียญไหนหายาก ปีไหนที่มีน้อย ปีไหนแพงกว่าปีไหน ก็จุดเริ่มต้นก็คือปีที่ไม่มีปีรศเนี่ยก็หาง่ายหน่อย ราคาก็ถูกหน่อย มีรศก็อาจจะแพงกว่าหน่อยนะครับ ยุคนั้นก็ไม่มีรศก็สักหนึ่งร้อยบาท สวยๆเลยนะครับ มีรศก็สัก สามสี่ร้อย บาท ปรากฏว่าเขาบอกว่าหนึ่งสองศูนย์กลมเนี่ยหายากที่สุด สุดท้ายผมก็มีโอกาสได้ตอนนั้นมาในราคาประมาณสัก หนึ่งพัน บาท ในยุคนั้นเนี่ยนักสะสมทุกท่านเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเน้นการสะสมเหรียญสมัยรัชกาลที่ห้า ทุกคนก็จะทราบว่าพระราชกรณียกิจของรัชกาลที่ห้าเนี่ยท่านมีคุณูปการกับประเทศไทยเยอะมากนะครับ ตั้งแต่เรื่องของเลิกทาส เปลี่ยนระบบราชการนะครับ การที่จะดูแลปกป้องประเทศเพื่อไม่ให้ตกไปอาณานิคม สิ่งเหล่านี้ทำให้รู้สึกว่ากว่าเราจะมาเป็นสยามหรือเป็นประเทศไทยวันนี้ เราผ่านกระบวนการที่จะต้องปกป้องประเทศจนถึงสมัยรัชกาลที่ห้าเป็นภาวะที่เกิดการล่าอาณานิคมแล้วเราก็รอดพ้นมาได้ นั้นก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่เราให้ความสนใจในเหรียญรัชกาลที่ห้าเป็นพิเศษ ผมเชื่อว่าก็ไม่ได้ต่างจากวันนี้นะครับ ก็เริ่มจากเหรียญที่บอกตราแผ่นดินรศหนึ่งสองศูนย์ขนาดหนึ่งบาท นะครับ มีเหรียญหนวดที่พวกเรารู้จักกันนะครับ ด้านหน้าเป็นพระบรม สาธิสลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่ห้าด้านหลังเป็นช้างสามเศียรนะครับ ที่เราเรียกเหรียญหนวด เหรียญ เปลือยนะครับ หรือเหรียญในพระราชพิธีรัชดาภิเษกของราชครบ ยี่สิบห้า ปี เหรียญประพาสยุโรปนะครับ เหรียญเสด็จกลับจากยุโรป แล้วก็ไฮไลท์เลยตั้งแต่ผมอายุ สิบเอ็ด สิบสอง ก็คือเหรียญปราบพ่อนี่แหละครับ เป็นเหรียญที่นิยมมา นานมากนะครับ แล้วก็ในยุคนั้นเนี่ยต้องบอกว่าหาหาดูของแท้ๆได้ยากนะครับ นั้นถ้าถามว่ายุคนั้นเหรียญอะไรที่ผมอยากได้เนาะ ก็เหรียญหลักเหล่านี้แหละครับ เป็นเหรียญที่ผมมีความใฝ่ฝันที่อยากจะได้ ความรู้สึกเริ่มแรกที่อยากได้เหรียญปราบพ่อนะครับ ก็อย่างที่บอก สี่สิบ ปีที่แล้วแหละ เรารู้ว่าเป็นเหรียญหลัก หายาก ของจริงไม่มีใครเคยเห็นนะครับ ยกเว้นนักสะสมที่มีเงินพอที่จะหามานะครับ ในความเป็นเด็กผมตอนนั้นจำได้อายุสัก สิบสาม ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะไปดูเหรียญปราบพ่อแท้ยังไง ไปสนามหลวงก็เห็นเยอะเลยครับ เหรียญปราบพ่อทั้งนั้นเลยเกลื่อนตลาด ก็จะเป็นเหรียญถอดถอดพิมพ์ หล่อด้วย ตะกั่วนะครับ แล้วก็เคลือบเงินเยอะมาก แต่เหรียญแท้เราก็ไม่รู้หายังไง ไปในพิพิธภัณฑ์ยุคนั้นก็ไม่มีให้เห็นเหรียญปราบพ่อนะครับ บังเอิญว่าผมเดินจากโรงเรียนเกือบทุกเย็นแหละ ไปร้านแถวบางรักนะครับ ก็มีคุณลุงท่านหนึ่งท่านใจดีมาก ท่านก็จะมีเหรียญเปลือยห้อยอยู่ตลอดนะครับ ผมก็มีโอกาสคุยแลกเปลี่ยนขอดู แล้ววันหนึ่งผมก็ถามท่านว่า ถ้าผมอยากจะดูเหรียญปราบพ่อแท้ๆเนี่ย ผมจะต้องทำยังไง นะครับ คุณลุงก็บอกว่าไม่มีใครให้ดูหรอก เพราะว่าเป็นเหรียญหายาก ทุกคนที่เป็นเจ้าของห่วงมาก นะครับ ผมก็บอกว่า แล้วผมควรทำไงถ้าผมอยากเห็นนะครับ คุณลุงบางรักท่านนั้นเนี่ยก็บอกผมว่า มีเจ้าของร้านเบเกอรี่หนึ่งร้านอยู่ใกล้มาก ท่านมีและท่านใส่ติดตัวประจำ คุณลุงก็เลยพาผมไปที่ร้านขนมปังร้านนั้น เจอเจ้าของบอกว่าให้หลาน ดูเหรียญปราบพ่อหน่อยได้ไหม นะครับ ท่านก็หยิบเหรียญปราบพ่อให้ส่องดู อันนั้นจุดเริ่มแรกและก็ครั้งแรกในชีวิตที่ได้เหรียญเห็นเหรียญปราบพ่อแท้ๆนะครับ ตอนนั้นสนนราคาก็สัก ห้าหมื่น หกหมื่น บาท นึกถึง สี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ ห้าหกหมื่น บาทก็ถือว่าแพงมาก เราก็ไม่มีปัญญาเก็บเหรียญนั้นหรอกครับ แต่เราก็มีความใฝ่ฝันว่าวันหนึ่งถ้าเรามีโอกาสเนี่ยเราก็อยากเก็บสะสมเหรียญปราบพ่อนะครับ ในยุคนั้นเพื่อนที่รุ่นเราคราวเดียวกันที่สะสมส่วนใหญ่เป็นแสตมป์เหรียญไม่มีใครสะสม แต่โชคดีอย่างคือคุณพ่อผมสนับสนุน ท่านก็กลับมาให้ความสนใจเรื่องสะสมเหรียญไปพร้อมๆกับผม เหมือนกับคุณพ่อแหละก็คือเพื่อน ในการช่วยสะสม คุณพ่อก็เริ่มรู้จักนะครับในสมาคมเหรียญสมัยก่อนก็คือเหรียญกษาปณ์แห่งประเทศไทย คุณพ่อก็พาผมเนี่ยเข้าไปอยู่ในสมาคมเป็นสมาชิกนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะไปร่วมงานช่วยงานสมาคม นั้นยุคนั้นก็ต้องบอกว่าผมแทบจะเป็นเด็กคนเดียวในสมาคมเหรียญกษาปณ์แห่งประเทศไทยที่มีโอกาสไป ไปช่วยงานไปร่วมงานไปจัดแสดงเหรียญ นะครับ ก็เลยเป็นสังคมหนึ่งที่อาจจะไม่ใช่เพื่อนเรียน แต่ต้องบอกว่าเป็นเพื่อนนักสะสม ที่มีโอกาสมาเจอกัน ถ้าเรามีโอกาสได้อ่านประวัติของการพระราชทานเหรียญปราบฮ่อ รวมถึงการที่พระองค์เนี่ย มีการตั้งแต่งทัพเพื่อไปรบ เพื่อชนะฮ่อ โดยเฉพาะในครั้งที่สองและสาม เราจะรู้เลยว่า ในหลวงรัชกาลที่ห้าของเราเนี่ยท่านทรงพระปรีชาสามารถมาก ไม่ใช่เฉพาะเรื่องภารกิจที่ต้องดูแลประเทศเท่านั้นนะครับ ท่านมีพระปรีชาสามารถในการที่จะเลือกใช้บุคคลที่เหมาะสม ในการที่จะส่งไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่นการปราบฮ่อในปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ซึ่งเป็นการส่งไปปราบฮ่อครั้งที่สองเนี่ย ท่านเป็นจอมทัพเองในการบริหารจัดการเพื่อปราบฮ่อ สิ่งที่ผมเรียนรู้คือ การที่ปราบฮ่อในอดีตไม่สำเร็จเนี่ยมันก็หลายปัจจัยเนาะ แต่ปัจจัยสำคัญที่สุดคือการวางกลยุทธ์แล้วก็การใช้คน ผมว่าการปราบฮ่อที่สำเร็จในครั้งที่สองและสามเนี่ยเกิดจากการวางกลยุทธ์ ท่านทราบว่าฮ่อมีการกระจายอยู่ในหลายจุด ท่านต้องแต่งทัพไม่ใช่ทัพเดียว ต้องแต่งสองทัพขนาบเหนือใต้ เพื่อโอบล้อม ถึงจะชนะ อันนั้นคือเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองการใช้คน นะครับ สิ่งที่ผมเห็นคือท่านแต่งทัพเหนือให้เจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรีเนี่ยเป็นหัวหน้าทัพไปรบทางเหนือ แล้วก็ให้พระเจ้าน้องยาเธอนะครับกรมหมื่นประจักษ์ศิลปาคมเป็นแม่ทัพฝ่ายใต้ไปรบ ถ้าดูเบื้องหลังของแม่ทัพสองท่านนี้ สองท่านนี้มีคอนฟ lict กัน แต่มันก็เป็นกุศโลบายที่จะ balance เพื่อมั่นใจว่าสองทัพสุดท้ายเนี่ย จะต้องร่วมมือกัน ท่านบอกว่า ทุกคนต้องมองเป้าหมายเพื่อประเทศชาติ ถ้าทัพใดรบชนะ อีกทัพหนึ่งยังไม่ชนะ อีกทัพต้องส่งมาช่วยเพื่อความสำเร็จให้เราชนะฮ่อ อย่าเอาความรู้สึกส่วนตัว มาเป็นที่ตั้งแล้วทำให้งานของประเทศชาติเสียหายนะครับ ซึ่งผมว่าอันนี้คือกุศโลบายที่ท่านรู้ว่าใช้คนยังไงและคอนฟ lict ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีทั้งข้อดีข้อเสีย ข้อดีคือมันทำให้ท่านมั่นใจว่ามันคือ check and balance เนาะ ข้อเสียอาจจะมีเรื่องคอนฟ lict แต่ท่านก็มีกุศโลบายในการให้แนวทางในการให้สองทัพไปให้ความร่วมมือ แล้วสุดท้ายก็ออกมาในผลที่ ที่สำเร็จนะครับ อีกอันหนึ่งที่ผมเห็นคือการการที่ท่าน encourage คือ ให้กำลังใจกับนายทัพที่ไปรบนะครับ อันหนึ่งที่ท่านก่อนจะปล่อยทัพเนี่ยท่านตัดเส้นพระเจ้านะครับ ให้กรมพระยาดำรงเนี่ยร้อยไหม เพื่อมอบให้กับแม่ทัพเก็บไว้เสมือนหนึ่งท่าน นะครับ เสด็จไปด้วยกับ ทั้งสองคนเพื่อไปร่วมรบ ซึ่งผมว่าอันนี้เป็นจุดที่ได้ใจ ถ้าเราเป็นผู้นำเราสามารถสร้างทีมแล้วได้ใจอย่างเงี้ย ผมเชื่อว่ารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งแน่นอน นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายที่ผมเห็นที่ท่าน ท่านเก่งแล้วก็สามารถคือท่านบอกว่าท่านไม่ได้ออกไปร่วมรบณสถานการณ์หน้างานจริง ท่านไม่รู้หรอกว่าสถานการณ์ควรตัดสินใจไง ท่านมอบหมายให้ ทั้งสองท่านเนี่ย สามารถตัดสินใจ ตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้ ไม่ต้องส่งจดหมายรายงานไปกลับ ท่าน empower ให้อำนาจเลย สามารถตัดสินใจได้ ถ้ามองว่าเป้าหมายเพื่อประเทศชาติทุกคนเห็นร่วมกัน ทุกคนตัดสินใจเพื่อประเทศชาติเนี่ยท่านมอบหมายแล้วก็ empower เพื่อให้ทุกคนสามารถที่จะตัดสินใจในสถานการณ์ที่ดีที่สุดตรงนั้น ผมว่าอันนี้คือหลักการบริหารคน ที่ผมสามารถเอามาใช้ในการบริหารจัดการเรื่องงานที่ผมรับผิดชอบได้ด้วย